วันนี้ฝากข้อคิดไว้กับคุณโยมทุกๆท่าน ใน ข้อคิดที่ พิจารณาว่า ช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ ข้อคิดนี้เป็นข้อคิดที่อาตมา คิด ในระหว่างที่ เดินไปเดินมาในวัดนี่แหละ มีข้อคิดนี้ขึ้นมาในความคิดว่า ช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ เมื่อวานนี้ระหว่างที่เดินดูงานเขา ก่อสร้าง ศาลาอเนกประสงค์แล้วก็ห้องสุขาก็ได้ เกิดความคิดนี้ขึ้นมา หมายความว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้ชีวิตอยู่ของเราทั่วๆไป เราไม่ได้ใส่ใจกับความ ทุกข์ร้อนของคนอื่น ก็อาจจะทำได้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา แต่ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะมีความเกี่ยวข้องกัน แม้ว่าบุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนอาจจะไม่ใช่ บุตรธิดาของเรานะ หรือไม่ใช่คนที่เราได้รับผลประโยชน์อะไรด้วยนะไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรใดๆให้เราด้วยนะ แต่เรามีความช่วยเหลือเขาปรารถนาดีนะช่วยเหลือเขาเมื่อเขา ลำบากนะได้รับความเดือดร้อนอันใด ก็ย่อมเป็นสิ่งดีนะ จึงบอกว่าช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ บางทีคน ที่ได้รับความเดือดร้อนนี้ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเราก็อาจจะมีชีวิตต่อไป ได้อีก หนึ่งวันเลยก็ได้นะได้อีกหนึ่งวันเลยก็ได้นะ วันก่อนไปไหว้พระ แล้วก็ ขากลับก็ ผ่านแถวๆสนามบินอุตภเปา ฝนตก แล้วนะมี เด็กพิการคนหนึ่งนะก็ เอาถุงก๊อบแก๊ป สวมใส่หัว แล้วก็ชูพวงมาลัยขายอยู่นะ บริเวณแยก สามแยกไฟแดงตรงหลังสนามบินนะ ก็เลยบอกให้โยมซื้อนะ แล้วก็ได้เอาขนม ครก ให้เขาไปทานด้วยนะ เป็นความรู้สึกที่ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่อาตมาเป็นความรู้สึกที่ ดีใจนะ ดีใจเพราะว่าเขาก็จะได้ไม่ต้องไปตากฝนแล้วนะ จะได้ขายให้หมดไปเหลืออันเดียวนะ แล้วก็ได้ให้ขนมเขาไปทานด้วยนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขา จะมีทานหรือไม่มีทานนะอาจจะมีกินอยู่แล้วก็ได้นะแต่ดูลักษณะแล้วก็เป็นคนที่ พิการหน่อยๆนะ แต่ก็ต้องพิจารณาแยกแยะด้วยเดี๋ยวนี้บางทีก็มี มิจฉาชีพหรือมีคนที่แกล้งพิการนี้ก็มีนะ แต่การช่วยเหลือคนนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะเราช่วยเหลือด้วยการ ให้อาหารเท่านั้น หรือว่าให้เงินทองเท่านั้นนะ ช่วยเหลือให้เขาเกิดความสบายใจ ก็เป็นการช่วยเหลือ ญาติโยมบางคนก็มี ติดต่อมาว่าจะพา บุตรธิดาลูกหลานมา ไหว้พระมาสนทนาธรรม แต่มาภาพก็ได้บอกว่า ก็ดีเป็นสิ่งที่น่ายินดี ที่จะพาเด็กเข้ามาวัดมาสนทนาธรรม มาซึมซับ เอาพระธรรมคำสั่งสอน แต่ว่าการช่วยเหลืออย่างนี้เป็นความเมตตาอย่างนี้เนี่ย นอกจากเป็นสิ่งดีแล้วเนี่ยผู้ที่ช่วยเหลือก็จะต้อง วางจิต ให้เป็นอุเบกขาด้วย คือเรียกว่าวางความคาดหวังด้วย วางความคาดหวังหมายความว่าเมื่อเราพาเขามาวัดแล้วก็ปล่อยเขา ให้เขาซึมซับนะ อย่าไปกดดันว่าเขาจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องนั่งสมาธิได้ จะต้องสงบจะต้องมีศรัทธาจะต้องอยากมาวัดใหม่อย่างนี้นะ นี่เรียกว่า เกิดความคาดหวัง ก็เลยบอกพวกคุณลุงคุณป้า ของเด็กเหล่านั้นไปว่า พาเด็กมาวัดก็ดีแล้ว แต่ตัวโยมเองก็ต้องวางความคาดหวังด้วยนะ เรียกว่าให้เป็นผู้เจริญเมตตาด้วยอุเบกขา เจริญเมตตาด้วยอุเบกขาเป็นยังไง ก็คือเราปรารถนาดีที่จะให้เขาประสบ กับสิ่งที่ดีงามให้เจอกับหนทาง ความพ้นทุกข์หรือสิ่งที่มีสาระในชีวิต นี่เรียกว่าเรามีเมตตา และเราก็มีกรุณาก็คือชักจูงชักชวนเขาให้ เข้ามาสู่ในเส้นทางนี้ แต่ต้องวางจิตไว้เป็นอุเบกขาก็คือ คนเราแต่ละคนมีกรรมเป็นของของตน ทำกรรมมาแตกต่างกันมีวาสนาแตกต่างกัน มีเหตุปัจจัยมาแตกต่างกัน งั้นเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย อันนี้ก็เรียกว่า มีเมตตา ด้วยอุเบกขา ถ้าเกิดว่าไม่ได้เตือนคุณลุงคุณป้าไว้ว่า ให้มีเมตตาด้วยอุเบกขา ก็จะผ่านไปเป็น มีเมตตาด้วยตัณหา ตัณหาก็คือความอยาก เราสังเกตว่าความอยากเกิดขึ้นที่ไหน ตัณหาเกิดขึ้นที่ไหน เราก็เกิดความทุกข์ขึ้นที่นั่น ถ้าเราเมตตาด้วยตัณหาก็คือพาเข้ามาวัดแล้ว แล้วเราก็เกิดความคาดหวัง โอ้ ตัวเรามีศรัทธาในการมาวัดแล้ว พาลูกพาหลานมาวัด เราก็ เกิดความคาดหวังว่าอยากจะให้เขาเป็นอย่างเรา อยากจะให้เขามีศรัทธาเหมือนกันกับเรา อยากจะให้เขานั่งสมาธิได้เหมือนกันกับเรา อยากจะให้เขาสงบเหมือนกันกับเรา อยากจะให้เขา มีความผ่องใส มีจิตแช่มชื่น มีศรัทธาเหมือนกันกับเรา ถ้าเราอย่างนี้ก็เรียกว่าเมตตาด้วยตัณหาความอยาก ความอยากก็เป็นความคาดหวัง แล้วสังเกตเลยนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกไว้ สังเกตได้เลยว่าเมื่อใดที่เรามีมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้น เมื่อนั้นความทุกข์มันก็มักจะเกิดขึ้น แต่เมื่อไรที่เรามีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้น เมื่อนั้นความพ้นทุกข์หรือความสงบก็เกิดขึ้น นั้นเมื่อเรา มีเมตตาด้วยความเป็นอุเบกขาแล้ว เราก็จะวาง เหมือนกับเรารดน้ำต้นไม้ เรารดน้ำต้นไม้ แล้วเราก็วางและวางขัน วางฝักบัวแล้ว เป็นหน้าที่ที่ต้นไม้จะเจริญงอกงาม ผลิดอกออกผลวันไหนก็วันนั้นแหละ เราไม่คาดหวัง แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัณหาเข้าไป เรารดน้ำต้นไม้แล้วก็โอ้ เมื่อไหร่จะออกดอกนอ เมื่อไหร่จะออกผลนอ ออกมา3ดอกแล้วก็ว่ามันน้อยไป ออกมา5ผลแล้วก็ว่ามันน้อยไป ออกช้าไปสักวัน2วันแล้วก็โอ้โหมันช้าจัง นี่ตัณหา งั้น การช่วยเหลือคนอื่น ก็ดีอยู่ แต่สุดท้ายแล้ว เราก็ต้องเอาการช่วยเหลือที่เราช่วยเหลือคนอื่น เป็นอุบายสอนตัวเราให้ปฏิบัติธรรมด้วย ถ้าเรามัวแต่มุ่งช่วยเหลือคนอื่น โดยที่ใจเราเร่าร้อนอยู่นี่ก็เรียกว่างานภายนอกได้ แต่งานภายในยังผิดพลาดอยู่ เพราะยังเร่าร้อนอยู่ นั้นที่บอกว่า ช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์นะ บางทีก็นึกไปถึงตามเดี๋ยวนี้ตาม ร้านอาหารเจนี่ใกล้เทศกาลกินเจเขาเขียนป้าย กินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตหลุดพ้นนะ กินเจหนึ่งมื้อหมายความว่า เราละการ ฆ่านะในมุมมองของเขานะ เราละการฆ่าได้สักหนึ่งวันก็มีสัตว์เขาก็รอดชีวิตได้นะเป็นหมื่นชีวิตนะเป็นคำอุปมาอุปไมย อันนี้เปรียบเทียบเหมือนกับว่าการช่วยเหลือเขา มันก็ดี แต่ว่าไม่ได้พูดนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะไปวินิจฉัยว่าการกินเจนี่ มันเป็นยังไงมันล้างบาปล้างกรรมได้หรือเปล่าหรือมันอะไร นั้นการช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ แต่ถ้าเราช่วยคน สองคน ถ้าเราช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ แต่ถ้าเราช่วยคนสองคนก็ได้กุศล อเนกอนันต์ คนสองคนนี่หมายความว่ายังไงตัวเราเนี่ยแหละ ตัวเขาเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย ตัวเราอีกหนึ่งคนสองคน ตัวเขา เราช่วยให้เขาอิ่ม หรือบางทีช่วยให้เขารอดตายรอดชีวิต หรือว่าช่วยให้เขา พ้นทุกข์ทางใจ บางคนเพื่อนบางคนก็ มีความเครียดมีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจมีความกังวลใจ เราช่วยเขานี่หา วิธีช่องทางออกของชีวิตนะ อาจจะไม่ได้ช่วยด้วยการให้หยิบยืมเงินทองหรือไม่ได้ช่วยอะไรแต่ว่า ปลอบประโลมก็ได้กุศล ดีกว่าไปซ้ำเติม คนที่กำลังทุกข์ใจอยู่แล้ว กำลังจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วนะ ไปเจอคนพูดซ้ำเติมนะ ก็ทำอย่างนี้สิมันถึงได้ผลอย่างนี้นะเห็นไหมคราวหลังอย่าไป ทำอย่างนี้ไม่รู้เรื่องเลยหรือบางทีไป กล่าวคำผรุสวาท ร้ายแรงนะ เป็นด่าเขาร้ายแรงเขาว่าคิดสั้นเลยอย่างนั้น เนี่ย แทนที่เราจะได้ช่วยเขาเราซ้ำเติมเขากลับกลายเป็นว่าเป็นบาป ความพูดเราปากเราความพูดเราเนี่ยเหมือนเป็นปืนเป็นมีดทำให้เขายิ่งตายเร็วขึ้นทุกข์ใจมากขึ้น เนี่ยทำร้ายคนหนึ่งคนก็ได้ บาปมหันต์เหมือนกัน ช่วยคนหนึ่งคนได้กุศลอนันต์ แต่ถ้าช่วยคนสองคนก็ได้กุศลอเนกอนันต์ก็หมายความว่า เรา ต้องอย่าลืมปฏิบัติธรรมที่ตัวเราด้วย ในขณะที่เราช่วยคนอื่นแล้วเนี่ยเราอย่าลืมวางจิตให้เป็นอุเบกขาด้วย หรือว่าพิจารณาเป็นธรรมะไปด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งเราก็พิจารณาเป็นธรรมะ เห็นได้ว่าแต่ละคนก็มี บุญกรรมมาแตกต่างกัน มีนิสัยวาสนามาแตกต่างกัน เราจะจับมานั่งสมาธิเลยปุ๊บปั๊บมานั่งสมาธิเลยมันก็ เป็นไปยากเป็นไปได้ยาก อย่างศรัทธามีศรัทธาหรือเปล่า มีความเพียรไหม มีความเชื่อ ผลของการปฏิบัติธรรมไหม ว่าปฏิบัติธรรมอย่างนี้จะได้ผลอย่างนี้นะ คนที่ยังปฏิบัติธรรมอยู่ คือคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้ผลของการปฏิบัติธรรม จากความเชื่อความศรัทธานั้นจะเป็นความ จากความเชื่อความศรัทธาในหลักการ ก็จะเป็นความเชื่อจากผลของการปฏิบัติของตนเอง เบื้องต้นอาจจะเชื่อศรัทธาเพราะว่า ตั้งใจมั่นในพระรัตนตรัยว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงเป็นผู้สอนเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย และเราก็ลงมือปฏิบัติอย่างนั้น ตามพระธรรม ที่นำพาเวไนยสัตว์ออกจากทุกข์ ก็รวมลงมาแล้วก็คือการปฏิบัติธรรมกับการกำหนดสติ เจริญสติภาวนา ทำจิตให้มีสมาธิพิจารณาด้วยปัญญาด้วยหลักการก็ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ แต่เบื้องต้นที่คนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเชื่อด้วยโดยหลักการว่าผู้ที่ทรงแสดงธรรมก็เป็นผู้ที่ไกลจากกิเลส และเป็นหลักการที่ถูกต้องในหลักของศีลสมาธิปัญญา อริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น แต่เมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วเนี่ย มันต้องเจอ การ ฝืน การฝึกการฝืน นั่งไปแล้วว่าฟุ้งซ่านก็ แหมอยากจะออกจากสมาธิ เห็นไหม ก็ยังมีศรัทธาที่จะนั่งที่จะปฏิบัติอยู่ นั่งไปแล้วง่วงอยากจะหลับ แต่ก็ยังฝืนที่กำหนดสติให้มีสติทีอยู่กับ พุทโธอยู่กับลมหายใจหรือจะอยู่กับ บริกรรมภาวนาพุทโธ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 อยู่เนี่ย มันยังมีศรัทธาอยู่ มีความเพียรที่เราทุ่มเทลงไป ความเพียรที่ทุ่มเทลงไปเนี่ย มันเหมือนกับ คนเดินขึ้นภูเขา มันทั้งชันมันทั้งเหนื่อย แต่ เมื่อขึ้นไปถึงบ่าเขาไหล่เขาหรือแม้แต่ยอดเขาแล้วเนี่ย ก็จะเจออากาศที่มันเย็นสบายบริสุทธิ์ หรืออาจจะเจอของป่าเนี่ยเจอ สมุนไพรเจอ อะไรต่างๆต้นไม้ใบหญ้าที่มัน สวยงามหรือว่า สมุนไพรหรือของมีค่าอะไรต่างๆฉันใดก็ฉันนั้น บุคคลที่ประพฤติปฏิบัตินี่เบื้องต้นเนี่ย มีศรัทธาในหลักการ มีศรัทธาในพระรัตนตรัยมีศรัทธาในพระพุทธองค์ แต่ เมื่อปฏิบัติลงไปแล้ว ได้ผลจากการปฏิบัติแล้วว่าไอ้ความสงบมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ความสงบเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ ความบริสุทธิ์ความผ่องใสของจิตใจมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ ความดับไปของ กิเลสของความฟุ้งซ่าน ของความปรุงแต่ง หรือแม้แต่ความดับไปของกองทุกข์ ก่อนจาก การนั่งสมาธิมันเป็นอย่างนี้จิตมันมีความละเอียดมันมีความปราณีตอย่างนี้นะ มันก็เหมือนกับว่าเวลา ขึ้นไปบนภูเขาสูงเนี่ยมันก็ลำบากอยู่นะ ในตอนที่ขึ้นไปแต่ว่า ทุกครั้งที่ขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเนี่ย ก็มักจะได้สิ่งที่ดีงามตอบแทนขึ้นมา งั้นคนที่ยังมีศรัทธาอย่างนี้ไม่ใช่ว่าศรัทธาในหลักการนะ เรียกว่าศรัทธาในผลของการปฏิบัติของตัวเอง โอ้ตัวเราก็ทำได้นะ คนอื่นก็ทำได้นะตัวเราก็ทำได้ ตอนแรกก็คิดว่ามันยากนะ มันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรเลยนะ ไม่ได้ต้องไปอ่านหนังสือเล่มโตไม่ได้ต้องไป แบกต้องหามไม่ได้ต้องไปอะไรเลยแค่กำหนดสติ กำหนดสติรู้ เรียนรู้รู้กายรู้ใจของเรา รู้ว่าเรานั่งอยู่เนี่ยตัวเรานั่งอยู่ รู้ว่าตัวเรานั่งอยู่มีตัวเรามีกายมีใจ ตอนนี้ตัวเรานิ่งอยู่ เสียงลมเสียงฝนเราก็ไม่สนใจ รู้ไหมว่ามีเสียงลมมีเสียงฝนรู้ แต่ว่าไม่ได้สนใจอะไร กายเรานั่งอยู่นิ่ง รู้อยู่ในปัจจุบัน รู้อยู่ ในลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จะกำหนดสติอยู่ที่ลมหายใจหรือกำหนดสติอยู่ที่ท้อง ก็แล้วแต่ เป็นแต่ผู้รู้อย่างเดียว รู้โดยความปล่อยวาง รู้โดยความปล่อยวางเป็นยังไงนะเมื่อเช้านี้มีโยม ปฏิบัติ แต่เขาปฏิบัติแบบพองยุบ เอาสติไว้ที่ท้อง แล้วก็เห็นว่า พองยุบมันก็เล็กลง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  คำถามก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องไปบังคับให้พองยุบมันใหญ่ขึ้นไหม ให้ชัดขึ้นไหม ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องไปบังคับมัน เรามีหน้าที่รู้ อยู่ว่ามันเป็นอย่างมันอย่างนั้นรู้โดยความเป็นธรรมชาติของมัน ว่าจากพองยุบใหญ่มันก็เป็นพองยุบเล็ก หรือลมหายใจของเรานี่แหละ เบื้องต้นมันยาว เข้ายาวออกยาวพอนั่งนั่งไปแล้วก็ไม่ได้บังคับมันเลย เหลือเข้าสั้นออกสั้น พอนั่งไปอีกก็เหลือนิดเดียวลมหายใจเหลือนิดเดียว เหลือแค่ปลายจมูก เข้าออกเข้าออกเข้าออกแค่ปลายจมูก เราไม่ได้ ต้องไปทำให้มัน เป็นลมหายใจเข้ายาวออกยาวใหม่ละ เรียกว่ารู้มัน โดยความเป็นธรรมชาติของมันว่ามันเป็นอย่างมันอย่างนั้น รู้เฉยๆครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกรู้เฉยๆ งั้นเราสังเกตว่า ไอ้คำว่ารู้เฉยๆก็คือ รู้ด้วยความเป็นอุเบกขา ไม่ต้องไปอยากมัน ไม่ได้ว่าอยากจะให้ ลมหายใจมันยาวเหมือนเดิม หรือให้ลมหายใจมันสั้น หรือให้ลมหายใจมันหายไป ด้วยความรู้เป็นอุเบกขาเนี่ยก็คือ รู้เฉยๆรู้กาย รู้ใจ ใจมีความนิ่งมีความสงบ ไม่คิดไม่ปรุงไม่แต่งอะไร หรือว่าแม้แต่ว่ามันมีความนึกคิดปรุงแต่งอะไรก็ กำหนดรู้มันก็ดับไปเหมือนกัน คราวนี้พอเรากำหนดอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเราก็ใช้วิธีนี้แหละ รู้เฉยๆมันจะเป็นปีติมันจะเป็นหรือแม้กระทั่งมันจะเป็นเหน็บชาปวด อะไรต่างๆก็รู้เฉยๆเป็นแต่ผู้สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น แม้กระทั่งความอยากนั่นนะ ที่เราบอกว่าอย่าไปไม่ควรไปอยากมันนะ แต่บังเอิญเผลอมีความอยากเกิดขึ้น ก็กำหนดไปมันก็จะดับไป เห็นว่าความอยากเนี่ยมันดับไป งั้นพระไตรลักษณ์ที่เรียกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละ เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แม้กระทั่งความอยากของเราเนี่ยเราก็เห็นความอยากมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป บางทีเราอยากจะให้มันสงบ เราเห็นว่าโอ้ในใจมันมีความอยากจะสงบ แต่พอเรากำหนดรู้ว่าอ๋อไอ้ตัวนี้เป็นตัวอยาก ไอ้ความอยากนี่มันก็ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่เอาความอยากมาเป็นตัวเป็นตน บางสภาวะธรรม <coughs> บางสภาวะมันเกิดขึ้นมาเนี่ย เราไปแก้ไขอะไรมันไม่ได้ก็ต้องกำหนดรู้ไปแต่อย่าไปอยาก ความง่วง ก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ แต่ไม่ได้อยากจะให้มันมากขึ้นไม่ได้ไปหลงไหลเคลิบเคลิ้มมัน กำหนดรู้ไปทีๆ จะมีคำบริกรรมพุทโธกำกับก็ได้ พุทโธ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 หรือไม่พุทโธก็ รู้ให้มันทีๆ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 รู้เฉยๆรู้แบบปล่อยวางรู้แบบอุเบกขา นี่ ก็จะเห็นได้ว่า เราเมตตาคนอื่นเราช่วยเหลือคนอื่น เมตตาคนได้กุศลอนันต์ ก็ยังต้องเมตตาด้วยอุเบกขาเลยนะ เมตตาตน ภาวนาที่ตน ก็ได้ผลอเนกอนันต์ ก็ต้องมีสติแบบอุเบกขาด้วย อย่าไปมีสติแบบความอยากนี่ก็เรียกว่า เรามาฝึกกัน มาฝึกมาประพฤติปฏิบัติกัน ถ้าเรียกว่าบูชาคุณพระพุทธเจ้าก็เรียกว่า บูชาด้วยการปฏิบัติธรรม งั้นเราก็ควรที่จะ ขวนขวายอย่างนี้ได้แล้ว บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างมีอะไรเนี่ยก็ไม่สู้ บูชาด้วยการปฏิบัติธรรม หรือว่าวันเกิดบางทีวันเกิดเราลองดูก็ได้ ฉลองวันเกิดด้วยการปฏิบัติธรรม มีเหมือนกันนะ ลูกศิษย์วัดหลายคนเลยนะ วันเกิดก็ฉลองวันเกิดด้วยการปฏิบัติธรรม วันในครบรอบวันเกิดก็ ปฏิบัติธรรมครึ่งวันที่วัด หรือปฏิบัติธรรมครึ่งวันที่บ้านหรือทั้งวันที่บ้านหรือถือศีลแปด ที่บ้านนี่ ปฏิบัติธรรม ในวันเกิดให้ของขวัญ ตัวเอง บางทีเราไปบอกว่าวันเกิดเราให้ของขวัญตัวเองด้วย ไปซื้อ แหวนสักวงหนึ่ง กำไลสักอย่างหนึ่ง ซื้อกระเป๋าหรือว่าซื้อรถให้เป็นของขวัญตัวเอง อันนั้นของขวัญภายนอกมีเยอะแล้ว จริงๆตายไปก็เอาไปไม่ได้นะ ดีใจแป๊บเดียวนะ ให้ของขวัญตัวเองโดยการ ปฏิบัติธรรมสิ ของขวัญตัวเองโดยการปฏิบัติธรรมสิ เราจะมีสติเพิ่มขึ้นนะ แล้วสติตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นเราก็จะไกลทุกข์ด้วยนะไกลทุกข์มากขึ้นด้วยนะ ดับทุกข์ได้ด้วยนะ หรือสติสมาธิที่ดีขึ้นนะ สติสมาธิที่ดีขึ้น หลังจากปฏิบัติธรรมวันหนึ่งแล้ว เราก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะ ทำงานดีขึ้นนี่จะค้าขายจะทำธุรกิจจะเปิดบริษัททำอะไรก็โอ้ ได้ทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นด้วยนะ นั้นน่าคนพุทธเราน่าจะคิดใหม่ วันเกิดก็ไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าฉลองอะไรไม่ดีหรอก แต่เราคิดว่าเราจะหาของภายใน ฉลองวันเกิดให้ของขวัญตัวเอง ด้วยการปฏิบัติธรรม อ้าว วันตายล่ะวันตายวันครบรอบ เสียชีวิตคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ แทนที่จะเอากระดูกมาให้พระเจ้าพระสงฆ์ พิจารณาบังสกุลเฉยๆก็พิจารณาบังสกุลท่านก็พิจารณาแหละ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโค สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง นี่เอากระดูก พ่อกระดูกแม่มาให้พระพิจารณาบังสกุลท่านก็พิจารณาอย่างนี้แหละ งั้นเราลองเปลี่ยนใหม่สิ วันครบรอบเสียชีวิตคุณพ่อคุณแม่ ก็ทำบุญหรือไม่ทำบุญก็ส่วนหนึ่งแหละ แต่เราจะปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้เขา เขามองย้อนกลับมาก็โอ้ดีใจเนี่ยวันครบรอบวันเสียชีวิต ของพ่อของแม่ก็ ลูกก็เป็นคนดี ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เอากระดูกมาให้พระพิจารณาบังสกุลแล้วก็โอ้เสร็จแล้วก็ เอาไก่ไปต้มกินกันแก้มเหล้าอย่างนั้นนะ พ่อแม่มองมาก็โอ้ เสียใจ ลูกไม่เป็นคนดีเลย ผิดศีลผิดธรรมอีก แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมก็โอ้นี่เอาพระธรรม ที่พระท่าน พิจารณานั้นมาปฏิบัติ การสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง โอ้เราปฏิบัติ เราเห็นแล้วเวลาเราจิตฟุ้งซ่านไปในสังขารปรุงแต่งไม่สงบเลย พอดับความปรุงแต่งทั้งหลายก็ สงบอย่างยิ่ง การสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายนี่ไม่ใช่เฉพาะรูปสังขารร่างกายที่สงบระงับลงไป โดยเฉพาะไอ้สังขารจิตใจนี่แหละใจที่ปรุงแต่งนั่นแหละ มันฟุ้งมันคิดไปโกรธคนนั้นเกลียดคนนี้ชอบคนนั้นชังคนนี้อยากได้อันนั้นชื่นใจอันนี้ดีใจเสียใจรักโลภโกรธหลง ดับมันซะ นิพพานแปลว่าดับ การสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ดับมันซะ โอ้พอปฏิบัติธรรมแล้วเห็นว่าความปรุงความแต่งความยึดความถือมันดับได้ก็ โอ้นี่แหละประโยชน์เกิดขึ้นกับเรา นะประโยชน์เกิดขึ้นกับเรา เรา ช่วยใครก็แล้วแต่ ไม่เท่ากับการที่เราช่วยให้ตัวเรา พ้นทุกข์เลย ถ้าทุกคน ต่างปฏิบัติธรรมต่างช่วยเหลือให้ตนเองพ้นทุกข์ โลกนี้มันจะสงบเยอะ มีความสุขเยอะ เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ ในองค์กรก็ ลูกน้องก็มีความสุข แม้ว่าลูกน้องไม่ปฏิบัติธรรมแต่เจ้าหมู่เจ้าคณะปฏิบัติธรรม องค์กรก็มีความสุข แม้ว่าคนในครอบครัวคนอื่นไม่ปฏิบัติธรรม แต่พ่อแม่ปฏิบัติธรรมลูกก็มีความสุข หรือว่าพ่อแม่ไม่ปฏิบัติธรรม ลูกปฏิบัติธรรมก็จะชักจูงพ่อแม่ให้มีความสุข หรือว่าทุกๆคนมีสติปฏิบัติธรรม ก็มีความสุข เหมือนต้นไม้มันอยู่รวมกันเยอะๆมันก็เย็น มันเย็นมันก็ชักจูงเอาหมอกมาลงเอาเมฆมาลงฝนก็ตกความชุ่มชื้นก็เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเรา ไม่มีต้นไม้มีต้นไม้น้อย หรือว่าจุดเทียนกันคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มจุดไฟคนละกองคนละกองคนละกอง ธูปเนี่ย ธูปหลายๆดอกมันรวมตัวกันเนี่ย มันก็พรึบขึ้นมาเป็นเปลวไฟนะ ฉันใดก็ฉันนั้น นั้นเมตตาคนอื่นแล้ว อย่าลืมเมตตาตัวเองด้วย ช่วยคนอื่นแล้วอย่าลืมช่วยเหลือตัวเองด้วยให้พ้นทุกข์ในการปฏิบัติธรรม นั้นวันนี้คุณโยมมาทำบุญก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ก็ฝากไว้ว่าช่วยเหลือคน ได้กุศลอนันต์ช่วยเหลือคนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนก็คือช่วยตัวเราด้วย ก็จะได้กุศลอเนกอนันต์นะเจริญพร